สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับผมนะฮะวันนี้พบกับผมพสุคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยวันนี้เราก็มานำเสนอรถดีๆรถน่าใช้รถบ้านรถมือเดียวนะครับผมก็วันนี้จะเป็นอะไรออปชั่นเต็มเลยคันนี้ผมบอกเลยระบบความปลอดภัยนี้อัดแน่นเอียดแล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะแปลกตาจะเป็นอะไรไปรับชมกันครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ด้านหน้ากับ Toyota C H R พาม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 เอาไหม ตัวนี้นะครับผม Toyota C H R นะครับผมตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด mid นะครับผมมือหนึ่งประมาณล้านสี่หมื่นนะครับผมมือหนึ่งประมาณล้านสี่หมื่นแต่ว่าวันนี้กลายเป็นมือสองแล้วลองดูซิราคาเนี่ยจะน่าจับต้องขนาดไหนตัวนี้เป็นตัวปีโมเดล สองพันสิบแปด นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าถ้าหลุดจากตัวนี้ไปแล้วก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid นะครับผมก็อันนี้เป็นเบนซินน้ำมันล้วนๆนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสังเกตได้เลยว่ารถจาก Toyota เนี่ยเฮ้ยทำไม คันนี้มันดูแบบ หักมุมนะฮะมีการเติมสันเติมเหลี่ยมดูแปลกตาเหมือนรถอวกาศเลย ผมบอกเลยว่ารถคันนี้มีเสน่ห์ในตัวของเขาเองนะครับผมแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆก็มีนะครับผม เอ บี เอส อี เอส พี ระบบการล้อล็อกถุงลมระบบช่วยประคองรถการอ่าเขาเรียกไงถ้าเกิดรถจะชนระบบเบรกอัตโนมัติโอ้โหผมบอกเลยว่าคันนี้ระบบความปลอดภัยจาก Toyota เนี่ยมั่นใจเชื่อถือได้แน่นอนนะครับผมอ่ะโคมไฟคู่หน้าตัวนี้จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะครับผมอ่ะนะครับผมไฟด้านหน้าของเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีไฟแบบ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มาให้พร้อมเลยนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องด้านหน้าของเขาตรงนี้นะครับผมที่ตัดคิ้วขึ้นมาสังเกตได้เลยว่ามันจะรับกับสีดำ piano black ทางด้านหน้าของเจ้า Toyota C H R คันนี้กระจังหน้าของเขาก็ดูแปลกตานะครับผมจะดูแบบ อ้วนท้วมแต่จะดูเพียวไอ้งงสิเหมือนกาซูโนวานะครับผมกระจังหน้าของเขานะครับจะนูนออกมา แต่ก็จะหักด้วยมุม เหลี่ยมๆตรงนี้ของเขาไปนะครับผมรถคันนี้นะครับผมไม่เคยมีการเคลียร์สีทำสีใดๆนะครับผมสีค่อนข้างดีเจ้าของเก่าค่อนข้างดูแลดีก็รถปี สองพันสิบแปด นะเนาะคันนี้มาเพียงหลักหมื่นเท่านั้นด้วยนะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดด้านหลังอีก สี่ จุดเลยนะครับผมผมบอกแล้วว่าคันนี้ระบบ safety ต่างๆดีมากๆเลยนะครับผมจากที่ผมเห็นนะครับผมก็จะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์มาแล้ว แอล อี ดี แบบ Bright Xenon แล้วเราก็จะได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นแบบรังผึ้งนะครับผมเป็นสีดำด้านในตรงนี้นะครับผมก็ตัวนี้เป็นสีเทาแบบเทาเข้มๆนะจะมองเป็นเทาเข้มๆได้ไหม เป็นสี สีละสีบรอนซ์นะสีบรอนซ์ก็ถือว่าชัดเจนโอเคสวยงามนะฮะขับไปไม่เบื่อขับกลางวันก็สวยขับกลางคืนก็ยิ่งสวยนะฮะสีนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโฉมด้านข้างกันว่าเขาจะล้ำขนาดไหนได้ let's go เห็นโฉมด้านข้างของเจ้า CHR คันนี้ไหมฮะท่านผู้ชมสังเกตได้เลยว่าของเขานะฮะจะล้ำยุคล้ำสมัยกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับผมก็ลองดูนะฮะว่าแบรนด์อื่นๆจะมีรถคันไหนที่ทำ slope มนนูนออกมาแบบเด่นๆแบบนี้ไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมตอนนี้เป็น หนึ่งจุดแปด มิตรนะครับผมเราจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยมาจากโรงงานแล้วนะครับผมไหนดูซิว่าตอนนี้มันเป็นยางขอบอะไรนะครับผมตอนนี้ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมก็ถือว่าขอบอันเนี้ยขอบ สิบเจ็ด แต่ได้แก้มยางความสูงยางที่นุ่มนวลนะฮะระดับเป็นแบบรถ suv นะครับผมยางเป็นของดันลอปด้วยนะฮะไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับผมมันจะอยู่ที่กระจกมองข้างเล็กๆตรงนี้นะฮะแต่ว่าชัดเจนเด่นชัดนะครับผมน่าใช้ มาเรื่อยๆเลยนะครับผมห้องโดยสารตอนหน้าค่อนข้างที่จะมีความสูงถ้าดูจากภายนอกเนาะค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะฮะตรงนี้ก็จะไม่มีโครเมียมนะฮะจะเป็นแบบสีดำมาเลยนะครับผมอันเนี้ยด้านบนจะเป็นสีดำนะครับผมจะเป็นยางสีดำก็แนะนำว่าติดกันสาดกันฝนมันก็จะดูเต็มขึ้นแน่นขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีโครเมียมตัดกับข้างล่างให้ดูดีขึ้น ขับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับผมตอนนี้ ได้เป็นแบบกุญแจแบบ keyless มาแล้วนะครับผมก็เป็นกุญแจใหม่เนี่ยเราจะเขียนว่า Toyota CHR เลยนะครับผมในแม่กุญแจอันนี้เราก็สามารถที่จะเก็บกับตัวเราแบบนี้เนาะเราจะล็อกรถ เราแค่กด พอเราอันนี้คือล็อกรถแล้วข้อดีของ Toyota นะครับผมจะเป็น Camry หรือจะเป็นตัวไหนนะครับผมเวลาเราล็อกรถไฟเลี้ยวกระจกมองข้างซ้ายขวาจับพับก็ถือว่า daily use ในชีวิตประจำวันได้ดีเวลาเราเข้าห้าง เขาก็พับให้เลยอ่ะถ้าเราจะเปิดรถล่ะ เพียงแค่สอดมืออ่าเปิดมาปั๊บระบบของเขาเสถียรนะครับผมผมบอกเลยว่า Toyota เนี่ยระบบเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมผมบอกว่าอัดแน่นทันสมัยกว่ารถอื่นๆนะครับผมแต่ว่าก็เป็นแบรนด์ใหญ่เนาะก็อาจจะมีกักกักสเปคภายในกันบ้างแต่ว่าไอ้ประเภท daily use รอบนอกภายนอก จัดเต็มแน่นอนนะครับผมอ่ะต่อมาด้านหลังของเขามันจะไม่ slope นะฮะท่านผู้ชมมันก็ยังคงความสูงของตัวห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมก็เวลาคนที่จะเข้าไปนั่งด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่งให้ชมนะฮะอย่าอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะอ่าเนี่ยฮะประตูของเขาไม่หนักนะครับผมแล้วเวลาเราจะเปิดเอ๊ะที่เปิดหายไปไหนวะนี่เขาซ่อนตรงนี้ ไอ้ชะ ดูดีเหมือนรถสปอร์ตนะครับผมด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น wing ด้านบนนะครับผมก็จะมี ความเป็นแบบ modern เขาจะเรียกว่าอะไรเป็นความแบบทันสมัยเป็นแบบอวกาศเลยแล้วการดูดิไฟท้ายของเขามันตูมออกมาขนาดนี้ นะฮะสีผิวค่อนข้างเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันดีกว่าแต่ผมบอกเลยว่านั่งสบายนุ่มขับสนุก ด้านหลังของเขานะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นวิงหลังแล้วจะมีไฟเบรกจุดที่สามมาให้ตรงนี้ สวยงามนะฮะเวลากลางคืนเวลาเราเบรกชัดเจนเด่นชัดนะครับผมประเภทรถแบบ suv ก็จะมีประเภทตรงนี้มาหรือรถประเภทห้าประตูนะครับผม ที่ปัดน้ำฝน โอเคนะฮะก็โอเคเวลาปัดก็ปัดขึ้นลงนี้ก็กระจกด้านหลังบานใหญ่ดีนะฮะเวลาเราส่องกระจกทางด้านหลังเนี่ยเอ๊ะมัน slope ลงเนี่ยจะชัดเจนไหมผมบอกว่ามองชัดเจนมากๆนะครับผมตอนนี้นะครับผมไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผมก็จะเปลี่ยน ใช้งานหรือ service หลอดได้ง่ายไม่แพงนะครับท่านผู้ชมด้านหลังนะครับผมเห็นนูนออกมาอย่างนี้แต่มันก็ไม่นูนออกจากตัว body รถของเขานะครับผม ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์สี่จุดอีกเช่นเคยตรงนี้มาให้นะครับผมเป็น CHR Toyota กล้องหลังมีตรงนี้นะครับผมเห็นเลยที่นูนออกมานะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปิดก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงแบบบอกความรู้สึกจริงๆเลย ค่อนข้างหนัก แต่ว่าไม่ได้หนักมากแต่ว่าก็อาจจะมีหน่วงๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าพอเปิดมาแล้วมันก็จะค่อยๆสบายเพราะมีโช้คค้ำมาให้นะครับผมโช้คไม่พังนะฮะถ้าโช้คพังเราเปลี่ยนให้นะครับผมแต่อันนี้ไม่พัง สบายๆนะครับผมก็รางน้ำฝนเดิมๆนะครับผมรอยอาร์คเดิมๆเม็ดอาร์ค คมๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดรถอุบัติเหตุมาเนี่ยถ้าชนหนักหรือพลิกคว่ำนะครับผมเม็ดอาร์คอาจจะต้องตอกใหม่ฉะนั้นการดูเม็ดอาร์คการดูรางน้ำฝนเดิมๆการดูน็อตหลังเดิมๆก็เป็นเบื้องต้นในการดูรถที่จะซื้อใช้งานนะครับผมถ้ามีการชนหลัง อาจจะต้องถอด ฝากระโปรงหลังมาเพื่อทำสีโป๊สีนะครับผมเราสามารถดูได้หมดนะฮะก็พอเปิดมาเนี่ยห้องสัมภาระสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ได้สองใบเลยหรือจะวางถุงก๊อฟพาดไปได้เลยเพราะว่าในเบาะตรงเนี้ยมันสามารถที่จะพับลงเป็นเก้าสิบองศาได้เลยนะฮะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะวางถุงก๊อฟหรือใครสายแคมปิ้งนะครับก็สามารถที่จะวางขนตรงขนเต็นท์ขนกล่องต่างๆนะครับผม tarp เทิร์ฟได้หมดเลยนะฮะท่านผู้ชมก็โอเคค่อนข้างโอเคไหนขอลองเปิดด้านหลังตรงนี้ดูซิ เปิดออกมาแล้วก็เจอที่ปั๊มลมฉุกเฉินมีให้ปะยางฉุกเฉินแม่ลงแม่แรง ตัวจ้ำไฟมีให้ดีอุปกรณ์ครบเลยรถปี สองพันสิบแปด จาก Toyota อ่ะพอเปิดมาเนี่ยตรงหลุมยางอะไหล่นะครับผมจะไม่มีรอยตัดต่อหรือรอยปะใดๆเดี๋ยวเรา insert ให้ดูนะครับเดิมๆนะฮะรถคันนี้เดิมๆนะฮะอ่ะรอยอาร์คเดิมๆอ่ะขออนุญาตปิดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในว่ากว้างไหม ทันสมัยแค่ไหน น่าใช้แค่ไหน คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาด อยากให้ท่านผู้ชมถ้าคันถ้าใครหารถประเภทแบบ suv และเป็นแบรนด์ดังแบรนด์ Toyota ตอบโจทย์นะฮะ ไม่ต้องไปถึง Fortuner คันนี้เล็กๆเรียวๆไปได้ทั่วทิศทั่วไทยทั่วแดนเมืองสยามนะครับผมไปด้านใน โอ้โหตอนนี้เราก็ได้อยู่ด้านในของเจ้า CHR แล้วนะครับผมก็ผมบอกเลยว่าค่อนข้างออกแบบมาสวยสดงดงามมากๆนะครับผมดีไซเนอร์ของเขา ออกแบบในการโค้งในการใช้วัสดุด้านบนนี้เป็นหนังนะครับผมนุ่มๆเนี่ยเป็นหนังรอยเย็บปานีตมากนะครับผมวัสดุของเขาค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวทั้งแผงประตูซ้ายขวาเดี๋ยวเราให้ insert ให้ดูนะครับผมมันจะออกความพรีเมียมนะฮะเดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อนกดปุ่ม Start Engine ปั๊บนุ่มๆนะครับผมอ่ะนะฮะก็จะมีจอนะครับผมทั้งด้านหน้าตรงเลขไมล์นะครับผมแล้วก็จอตรงกลางคันนี้ไมล์เพียง สี่หมื่นสองร้อยเก้า กิโลเท่านั้นเองนะครับผมระบบของเขาก็ ค่อนข้างที่จะอัดแน่นเราจะพูดคร่าวๆแล้วกันพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยสามก้ามแบบวงกลมนะครับผมก็เวลาเราจะเลี้ยวโค้งหรือจับกระชับมือนะครับผมก็เสียงเครื่องเงียบมากเวลาสตาร์ทไม่กระโชกหากนุ่มจริงๆด้านขวานะครับผมก็สามารถที่จะ control เป็นจอยสติ๊กนะครับผม control จอนะครับผม control จอด้านหน้าตรงเลขไมล์ได้หมดเลยจะดู trip A trip B การแจ้งเตือนการปิด Parking Sensor ดูการตั้งค่าต่างๆ Visual Check ปิดโหมด E คง Eco เปลี่ยนภาษาอยู่นี่นะแล้วก็จะมีอ่า ตรงนี้นะครับผมจะเป็น Cruise Control นะครับผมจะเป็นงอกออกมาตรงนี้ไฟของเขาสามารถที่จะเปิดแบบ auto ได้เลยนะครับผมเหมือนรถยุโรปเลยจะเป็นแบบถ้าตอนเย็นก็จะเปิดไฟให้ถ้าเกิดวิ่งอยู่ทั่วไปก็จะเป็นไฟ daytime ให้ตรงนี้หรือเราจะเปิดไฟสูงไฟต่ำแบบ manual ก็ได้แต่ว่าผมบิดที่ auto นะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ ทางนี้นะฮะกระจกสี่บานเป็นแบบ auto หมดเลยนะครับผมถือว่าดีมากๆนะครับผมเห็นไหมตรงเนี้ยวัสดุเขาดูพรีเมียมสุดๆแล้วตรงนี้จะเป็นแบบสีดำ piano black เบาะเบอร์รอยหนังไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นไม่มีเยินนะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงพวกซอกตรงนี้ก่อนเดิมๆนะครับผมไม่มีย้อมแมวสติกเกอร์เดิมอยู่ครบจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำชนซ้ายชนขวาชนหน้าจนชนหลังเรารับประกันนะครับผมระบบความปลอดภัยของเขาจะเป็นอ่าแอร์แบ็กคู่แอร์แบ็กเสา A เสา B ทั้งด้านล่างด้านหลังมีครบนะครับผมระบบเซ็นเซอร์ที่ผมพูดไปการห้ามเบรกห้ามล้อระบบลื่นไถลการทรงตัวเซ็นเซอร์รถจะชนด้านหน้าด้านหลังคันนี้ top สุดๆนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับผมจากที่เราเห็นเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังหรูๆพรีเมียมพรีเมียมตัวเนี้ยจะเป็นที่ด้านหลังสมมุติเราขับไกลๆเนี่ยมันจะนูนออกมานะครับผมก็ทำให้ รู้สึกแบบผ่อนคลายอยากแบบดันหลังปวดหลังเมื่อยหลังขับไกลๆมันก็สามารถที่จะช่วยได้พอสมควร แต่ว่าตัวนี้ก็ยังเป็นแบบเบาะทั่วไปอยู่นะครับผมไม่ใช่เบาะไฟฟ้าใดๆนะครับผมอ่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังตัดกับสีดำ piano black สวยหรูนะครับผมฝั่งซ้ายก็จะเปลี่ยนโหมดที่หน้าจอตรงนี้ต่างๆ รับสายวางสายเพิ่มเสียงเปลี่ยนพงเปลี่ยนเพลงได้อ่ะตากล้องเรามาดูที่คอนโซลตรงกลางดีกว่ามาตัวคอนโซลตรงกลางนะครับผมสังเกตได้เลยที่ผมพูดด้านตอนแรกคือวัสดุของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีมากไม่มีออดแอดออดแอดเลยนะครับก็คอนโซลตรงกลางนะครับผมตรงจอนะครับผมจะเป็นจอจาก Toyota มาเลยนะครับผมเป็นแบบ touch screen และ touch screen ของเขาเร็วมากต่างๆ นานาสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ นานาได้นะครับผมในการเล่น media ต่างๆนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นนาฬิกา ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ของเขาแอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นแอร์จากด้านหน้าส่องไปถึงด้านหลัง เป็นไงตากล้องเย็นไหมฮะโอเค very good นะฮะตรงนี้ก็จะสามารถที่จะเพิ่มลดแอร์ได้นะครับผมตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ dual zone นะครับผมแอร์แบบสองโซนฝั่งซ้ายอยากร้อนอยากหนาวก็ได้เลยฝั่งขวาอยากร้อนอยากหนาวก็ได้นะครับผมมีโหมด Eco นะครับผมระบบแอร์นะฮะนะฮะดูได้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะทันสมัยมากๆนะครับผมในตัวนี้เป็นเจ้าพ่อแห่งเทคโนโลยี ตรงนี้นะครับผมหลุมตรงเนี้ยคอนโซลตรงกลางจะเป็นหนังตัดกับสีดำ piano black มาให้เลยนะฮะเพิ่มความหรูหราการการใช้รถการขับรถเนี่ยมันก็ต้องมี feeling ในการขับในตัวภายนอกภายในของรถนะครับผมเวลาเราขับไปพอเรามอง ตรงเนี้ยเป็นสีดำ piano black ก็ดูแลง่ายนะครับผมเข้ากับตัวรถ ตรงนี้หัวเกียร์ก็จะเป็นสีสีเทาๆนะครับผมเป็นสีเทาสว่างสว่างเกียร์ออโต้อ่าพอเราถอยหลังก็จะมีกล้องมาให้นะครับผมนะฮะอ่าเข้าเกียร์ P ก่อนเบรกก็จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องเบรกดึงเบรกให้ขืดขาดขืดขาดนะครับผมหมดการลื่นการถลายอ่าแล้วก็เบรกโฮเบรกโฮก็คือเบรกที่เราเวลาเราจอดไฟแดงเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเบรกบ่อยๆถ้าเราอยู่เกียร์ D เราจอดไฟแดงเขาก็จะไม่ขยับเขยื้อนให้เราเนาะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นที่วางเท้าแขนนะครับผมอ่ะลำบากตากล้องแล้ว <laughs> ก็จะเป็นที่วางเท้าแขนตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่สัมภาระเนาะแล้วก็มีหลุมกาแฟอยู่ประมาณสองหลุม ก็ค่อนข้างดีนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแบบสมมติตัดแสงเนาะมีไฟสูงมาแล้วก็กดตรงนี้มันก็จะตัดแสงให้นะครับอ่ะปั๊บดูสิอู้ด้านบน ด้านบน texture ของเขาออกแบบมาเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะฮะมีการเป็นหลุมเหมือนเป็นเพชรน่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเปิดมาฟ้าบไม่มีไฟมาให้นะครับผมไม่มีไฟส่องสว่างมาให้ เราใช้ไฟอ่านหนังสือดูแผนที่เอาแล้วกันนะครับผมก็แต่ว่ากระจกมีให้ทั้งคู่เลยนะครับผม ภายในก็จะคงโทนสีดำๆนะฮะเป็นดำทั้งดำด้านแล้วก็ดำ piano black ผสมกับหนังนะครับผมก็จะดูสวยหรูมากยิ่งขึ้นผมบอกเลยว่าการขับขี่คันนี้ CHR คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับผมเดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผม let's go ไป เดี๋ยวเราจะลองนั่งด้านหลังให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับผมแต่ขั้นตอนแรกเลยนะเวลาเราจะดูรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนซ้ายชนขวาเราจะดูที่สีตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือสีเดิมๆจากโรงงานไม่มีการสากมือนะครับผมลื่นๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งด้านในกันไปฟับตัวใหญ่ๆแบบผมแล้วใครจะทนไว้เล่านะครับผมอ่ะข้างหน้าแบบเมื่อกี้นั่งแบบสบายๆเลยนะฮะท่านผู้ชม headroom เหลือประมาณกำปั้นหนึ่ง legroom ก็เหลือใช้ได้อยู่นะครับผมนั่งไกลๆแอร์จากด้านหน้ามาด้านหลังไม่เวียนหัวแน่นอนนะครับผมมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยหลุมลึกพอสมควรนะครับผมสามารถที่จะวางแก้วกาแฟ เนี่ยมันจะหลุบตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมถือว่าดีไซน์ให้ผู้ใช้ได้ใช้จริงๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระจกออโต้ก็ด้านหลังสวยงามตามท้องเรื่องเห็นไหมเบาะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็นั่งสบายนะครับผมด้านหลังก็สบายๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ถือว่าสี่คนไม่อึดอัดไปไหนก็ได้นะครับสำสำหรับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปหน้ารถไปดูห้องเครื่องแล้วก็ไปสรุปหน้ารถกันดีกว่าเนาะไป เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะฮะเห็นไหมฝากระโปรงเขาจะแหลมมาข้างหน้านะฮะมีความแบบรูรุม เปิดขอเปิดก่อนนะครับผมชะแวบ น็อตเดิมๆน็อตซ้ายขวาเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆนานาอยู่ครบ เม็ดอาร์คคมๆ จากตรงนี้นิ่มๆนะครับผมไม่มีการเชื่อมใหม่ใดๆนะฮะท่านผู้ชมห้องเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผม วี วี ที ไอ นะฮะจากตัว Toyota เลยนะครับผมตัวนี้เป็นแบบสี่สูบเรียงหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะครับนุ่มๆไม่กระโชกโฮกฮากขับเรื่อยๆประหยัดน้ำมันนะครับผมคานซ้ายคานขวาเดิมไม่มีการแกะขยับหม้อนงหม้อน้ำไฟเฟยเด็ดขาดเลยนะครับผมเดิมๆมาแบบไหนยังไงแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าเราคัดรถเดิมๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับผมเสียงเครื่องเงียบมากท่านผู้ชมจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมขอสรุปนะครับผมกับเจ้า Toyota CHR ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด มิตรนะครับผมก็คือว่ามือหนึ่งประมาณล้านกว่าบาทนะครับผมตัวนี้นะครับปีโมเดลปี สองพันสิบแปด ไม่เพียง สี่หมื่น เท่านั้น ราคาคันนี้นะครับผมอยู่ที่ เพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทประหยัดไปหลายแสนนะครับผมกับไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นและก็ปี สองพันสิบแปด ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับผมแต่คุณลูกค้าไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากนะครับผมว่าเอ้ยมือหนึ่งมือสองไหนคุ้มกว่ากัน ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้ท่วมออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวเลยแถมคุณลูกค้าได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สอ จุดเจ็ดเก้า ด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าเฉียดเฉียดมือหนึ่งแน่นอนแต่ประหยัดไปหลายแสน ประหยัดไปหลายแสนนะครับผมกับรถสภาพใหม่ๆเดิมๆปีใหม่ๆไม่น้อยๆแบบนี้นะครับผมศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สามารถโทรหาปรึกษาให้คำแนะนำได้นะครับผมพระสู่คนดีคนเดิมหรือกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แก้วนุงของเราด้วยนะครับผมของเรารับซื้อรถมือสองทุกรุ่นทุกราคาทุกยี่ห้อนะครับผมรถสวยสู้ทุกราคานะครับผมก็ ฝากในอ้อมอกดวงใจด้วยนะครับผมรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับผมก็ของเราก็จะมีรถมากมากมากหน้าหลายตานะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ